เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบ๊บัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Tel'Annas ในโหมด COV นะครับโหมดล่าเม็ดม่วงเม็ดส้มนะครับผมโหมดนี้นี่คือต้องบอกนะครับว่าเก็บแต้มฮีโร่นี่เยอะมากนะมาเล่นโหมดนี้ทีไรเนี่ยมันเจอเม็ดม่วงแน่ๆนะครับผมแล้วก็เม็ดส้มเจอบ้างนะครับแต่เจอบ่อยนะเม็ดส้มนะครับผม ก็ วันนี้จะมาเล่นเทลนะครับหลังจากที่รับการ buff มานะครับ buff มาเนี่ยก็คือ เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นโบนัส damage 8%แล้วนะครับผมคือ
腹は炎
patch ล่าสุดตอนแรกที่มัน buff มาเนี่ยก็คือแบบว่าเพิ่มตามเลเวลใช่ป่ะตอนนี้คือเพิ่ม
なりにし者。
8%ทั้งเกมเลยนะครับโบนัส damage นะ แล้วก็ท่าหนึ่งแรงขึ้นนะครับพลังแฝงรวยเร็วนะครับผมเล่น jungle นะครับ กะแบบว่ามารีดประสิทธิภาพให้เร็วที่สุดนะครับผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันจะยิงแรงขนาดไหนสำหรับ Tel'Annas patch ใหม่นะครับ
峰のもみ。
แต่ก็ Tel'Annas ก็ยังเป็น Tel'Annas อยู่ดีนะครับผมคือมันต้องมีตัวกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยท่าหนึ่งเนี่ยมันยิงไม่ slow แล้วนะ พอมันไม่ slow เนี่ยมันก็เขาเรียกว่ายิงท่าหนึ่งรัวๆเนี่ยก็ยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะมีแบบในทีมควรจะมีตัว CC เยอะๆเพื่อให้ Tel'Annas ได้ยิงรัวๆนะครับผม
ば
ช่วงนี้ผมก็ฟาร์มครับ
この地
ฟาร์มไม่สนโลก
我が守る。
ฟาร์มอย่างเดียว เพราะว่าเราเป็นตัว late game ยังไงต้นเกมเราสู้อะไรไปเราก็สู้ไม่ได้นะครับผม คือ Tel'Annas นี่ตัวบางๆนะครับ ขาตายสุดๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มรัวๆนะครับ ฟาร์มอย่างเดียว ยิงไปหนึ่งที นี่ยิงเร็วขึ้นด้วยนะสำหรับเวลาเรากดท่าหนึ่งนะครับเลเวลแรกเพิ่ม Attack Speed 30% นะ ตอนเลเวลตันเพิ่ม 50%เลยนะครับผมยิงเร็วมากนะตอนเลเวลตัน
腹は炎なりにし者を。
ฟาร์มแบบไม่สนโลก โอ้โหโอ้โหด้านล่าง ไอ้แม็กเราบินเข้าไปหลังป้อมอย่างนั้น <laughs> ก็เชิญนะครับผมไม่ไปด้วยนะ ผมบอกเลยนี่เพิ่ง2 นาที ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นผมฟาร์มอย่างเดียวตัวเราตัว late game โอ้โห ยิงเร็วมากเลยอะ คือท่าหนึ่งเมื่อกี้นี้ก็ยิงไปประมาณ 5-6 ครั้งได้เลยนะครับแค่ ผ่านไปแค่แบบ 2-3 นาทีนะ
仙人の境地。
4 5 6 6 ทีนะตอนนี้นะครับเวลากดท่าหนึ่ง ด้านล่างมาลุยเลยเพื่อนเราใกล้จะได้ดาบคีแล้ว
この地は我が守る化け
เฮ้ยซาต้าบิน ซอยไปหนึ่งศพโอ้โหเราโดนรวบ คือตอนนี้แนะนำนะครับว่าเล่นเทลเนี่ยให้ออกของ damage ไม่ต้องตีเร็วนะออกของแบบว่าที่มี damage ไปเลยนะครับเพราะว่า passive มันบวก 8% โบนัส damage อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่ายิ่งออกของที่แบบมีการโจมตีอ่ะเยอะๆอ่ะมันก็ยิ่งทำให้ตีแรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องออกของตีเร็วมากนะเพราะว่าท่าหนึ่งมันตีเร็วเยอะอยู่แล้วนะครับผม ดาบคลิมาแล้วเอาแล้วไง ธนูขั้น3มา เรามีดาบคีพอมีดาบคีมีบวกเปอร์เซ็นต์โบนัส ยิง1ศพมา ยิง2ศพเอาแล้วไงจังหวะนี้3ศพโอ้โห เห็นไหมหลังจากได้ดาบคี มันก็จะยิงแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ผมว่าดีนะตอนนี้นะครับเปลี่ยน passive ที่แบบว่า เพิ่มพลังโจมตีต่อเลเวลเป็นแบบเพิ่ม 8% ตลอดทั้งเกมเลยเนี่ยก็ถือว่า ดีขึ้นนะครับผม ไม่ต้องแบบว่าหวัง late มากนะครับ patch ที่แล้วนี่คือต้อง late game แบบ late จ๋าๆเลยนะถึงจะแบบเก่งนะครับผม เฮ้ยตรงกลางโอ้โหเพต้า นายห้าวเหลือเกิน เกมนี้นี่ผมรอมังกรเกิดนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นสลิงสติงนะครับผม เอนโซมาเพื่อเอาอัตราคีนะสลิงสติงนะครับ
万物の声。
นี่ไงยิงโอ้โห ยิงไฮยาเตะ2นัดครึ่งหลอด เอาเรื่องจัดๆยิงแรงขึ้นเยอะมากนะ มาป้อมล่างเลยเพื่อน โดนรวบโอ้โหโดนโซ่โอ้โห โอ้โหโดนดีด โดนดีดเป็นลูกปิงปองเลยครับ
いずれ眠りに。
แม็ก <laughs> ติดกำแพงเอ็นเน็ตได้ไหมเนี่ยน่ะ โอ้โหไม่ได้เฉยเอายังไง โอ้โหไวโอตายนั่นน่ะ อ้าวไวโอสวนได้เว้ย มาผมฟาร์มอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้โหท่าหนึ่ง ยิงเร็วแบบประมาณ 7-8 ทีแล้วนะตอนนี้นะครับผมพอเวลามีสลิงสติงนี่ยิงเร็วขึ้นเยอะ 8 ทีเมื่อกี้ผมนับอยู่นะครับ สามารถลดได้8 ทีนะท่าหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมเล่นป้อมบนละไวโอมาอยู่บนนะครับ แม็กอยู่กลาง มีคนอยู่ในหญ้าด้านหน้า มีคนไปเปิดไหมเปิดไฟให้หน่อยเพื่อน
仙人の境地。
เล่นบนได้นะครับเพราะว่ามันอยู่กลาง3นะ
我が守る。
มาสลิงสติงมาแล้วบอกเลยตอนนี้นี่ซอยอย่างรัว <laughs> ซอยรัวโคตรๆเอนโซอยู่ล่างเอาไม่กันบนดิกฝั่งมาตรงข้าม มานี่ เล่นบนต่อได้เนี่ย เอนเน็ตเลือดเท่านี้ ไปซอย ถึงหลังป้อมแล้วครับผมมาแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> ผมถือว่ายิงแรงขึ้นเยอะมากเลยนะสำหรับ Tel'Annas นะครับ patch นี้นะ แต่สุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องมีแบบคนคอยป้องกันให้เขานะสำหรับการเล่นเทลนะครับ ถ้าไม่มีคนกันเนี่ยบอกเลยว่าเศร้านะ ด้านล่างด้านล่าง เรากำลังสับตีนแตกไปแล้วครับเรามี buff มังกรเล็กวิ่งเร็ว
は炎。
1 2 นัดแตกโอ้โหมาเก็บงานฟรีครับ ของฟรีเราชอบ <laughs> 5 คิวแต่ต่อไปผมจะออกเป็น ดาบดูดเลือดนะครับผม โอ้โหซาต้าบินว่ะ มันไปแล้วครับเนี่ยข้อเสียคือแบบมันซอยรวมไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี slow ท่าหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือแบบน่าเสียดายมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นแบบเรากดท่าหนึ่งปุ๊บเรายิงเขาได้2ทีอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งออกจากวงแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้น่าจะได้ประมาณ 3-4 ทีเลยนะ เพราะว่ามี slow ให้นะครับ เดี๋ยวมังกรใหญ่จะเกิด มา8ทีได้สูงสุด8ทีนะสำหรับเทลนะครับ
万物の声。
กดท่าหนึ่งยิง เร็วสุดได้เท่านี้แหละ แม็กอยู่ด้านล่าง ฝั่งเราบอกว่ารวมพลด้านบนเราก็ไปสิครับผม น่าจะเอา dark ได้นะเกมนี้นะครับ
仙人の
พอมันอยู่ล่างหมดเลย เขาไม่มานี่เลยนะเขาไม่มาดู dark เลยฝั่งตรงข้ามอะ โอเคได้ dark มาแล้ว
力を解放する。
เขาไม่สู้เลยว่ะฝั่งตรงข้ามเขาไม่บู๊เลยเลยเพื่อนเราไม่ได้ยิงเลยเนี่ยโอ้โห เล่น safe เกิน แม็กนายเข้าไปเปิดไปตายแล้ว ไปเปิดไฟหน่อยแม็ก คือฝั่งตรงข้ามไม่ออกจาก map เลย มันก็เลยแบบไม่ค่อยได้บู๊เลยนะครับเกมนี้
ここに残ったのは、ある約束を果たすため。
บนเลยเพื่อนไป เดี๋ยวให้ไวโอปล่อยมังกรบนโอเคมาแล้ว เช็คย่าไปหนึ่งทีไม่มีใครอยู่ อยู่ด้านล่างกันหมดเลยพวกโอ้โห อย่างนี้บนก็ฟรีดีครับ
逃げのもみじ。
นี่ ซอยป้อมฟรีอีสปอร์ต ป้อมบนแตกฟรี แม็กล็อกใครไปแล้วม็อกล็อกซาตาด้านล่างครับแม็กโอ้โห เล่นป้องกลางได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการบนคนหนึ่งอะไฮยาเตะอยู่บน เอนโซอยู่ล่าง มาเดี๋ยวเราไปยิงเอนโซเดี๋ยวมาเอนโซไปไหนโอ้โห
この地、
เอนโซนัดเดียว 1,000 คือเขาไม่สู้เลยเว้ยฝั่งตรงข้ามเขาไม่สู้เลยแบบเพื่อนๆผมเซ็งว่ะ
我が守る。
มีปิดป้อมอีกอ่ะเราก็ซอยอยู่ดีอ่ะ เราสายยิงเร็วอยู่แล้ว กระโดดมาไหมกระโดดมาแล้ว เนี่ยมันยิงได้ทีเดียวแล้วมันก็แบบเขาก็หนีออกจากวงแล้วนะครับเพราะมันไม่มี slow ให้แล้วนะครับผม โคตรเศร้าเลยจริงๆเมื่อก่อนนี่บอกเลยว่าซอยยับได้แบบเมื่อกี้นี่ครับ ติด slow ให้นะ อ้าวด้านบนบวกกันอีก ไอ้แม็กล็อกแล้วโอ้โหรอด้วยดิเพื่อน
なりにし者。
แม็กเข้าไปแล้วว่ะโอ้โห แม็กฆ่าซาต้าไปแล้วครับ โอ้โห double kill เฉย ยังไงเวเลสกระโดดมาเอามาดิเราซอยเอาดิ ตัววันโอ้โห แม็ก last shot เฉย ยิงดิเอนโซโอ้โหเอนโซหนีไปแล้ว โอ้โหเนี่ยมันหนีออกจากวงง่ายมากถ้าหนึ่งไม่มี slow นะครับ 1ศพ น่าจะ2ศพนะครับเมื่อกี้ ผมว่าเกมนี้เนี่ยผมก็น่าจะทำ damage ไปพอสมควรนะครับแต่แบบ มันไม่ค่อยได้แบบว่าได้ปิดสกอร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน Tel'Annas มันก็แบบมันหนีง่ายเกินไปนะสำหรับผมผมรู้สึกได้นะครับถ้าหนึ่งมันไม่มี slow เนี่ยมัน คือข้อด้อยเลยอะ คือหนีง่ายเกินไปนะครับผมฝั่งตรงข้ามแค่แบบเดินออกจากวงก็ได้แล้วนะครับ Enzo เม็ดส้มว่ะเรา 11.6 นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ 11.6 นี่ก็ ยิงไป 26% นะครับผม พอๆกับไวโอนะ Enzo เม็ดส้มนี่ กิล PR เขามีแต่ RP ไม่ใช่เหรอเพื่อน <laughs> โอเคเอ้ย Enzo กี่เกมเนี่ย1,000 เกม1,000 เกมติดเม็ดส้มแล้วเหรอถือว่าเล่นน้อยนะ1,000 เกมนะครับส่วนใหญ่เม็ดส้มมันจะแบบ 2-3 พันนะอะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Tel'Annas นะครับ patch ใหม่ก็ยิงแรงขึ้นแต่ต้องมีคนช่วย CC ให้เขาได้ยิงนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ